ก็แล้วนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านบอสนกนะครับ บอสใหญ่ใจสปอร์ตของเรานะครับ บอส นามวิหกนะครับ นี่ครับ วันนี้มาเข้าตรวจหน้างาน การเทคานนะครับ เข้าแบบแล้วเรียบร้อยกำลังจะเทคานนะครับ ปั๊บ นี่ สั่งปูนจากบริษัทโอเชียนคอนกรีตนะครับ นี่ครับอยู่ข้างโดม บ้าน คอใหญ่นะครับ อันนี้รถเครนนะฮะ มาจากอุดรธานีนี่แหละครับ ก็ กำลังเทอันนี้จะเป็นคานลงรถนะครับตัวนี้ ตัวนี้คานลงรถ ตัวนี้เป็นคานบ้านนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ระวังปูนลงหัวนะพี่ ตอนนี้นะครับทีมงานเข้มแข็งทุกคนนะครับ กำลัง ลุยกันเลย หลบรถเครนหน่อยเนี่ยเสียว นะครับไปแล้วพุ่งจีไปแล้ว นี่ครับช่างโบกำลัง ไล่วายนะครับ กำลังไล่วายดูว่า ปูนสั่งมา กี่คิวนะช่างโบ ยี่สิบสองคิว นี่ครับคานหกสิบนะครับพากันเทคาน อย่างโหดนะฮะคาน ใช้ปูนยี่สิบสองคิวนะครับเฉพาะคานชั้นแรกนะครับอันนี้แค่คานชั้นหนึ่งนะครับ โอ้ร้อนแดด แดดดีมีคุณภาพ นะครับ เราก็จะทำการวายทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ footing ครับ footing ตอหม้อแล้วก็ คาน แล้วก็เสานะครับเราจะทำการวาย ให้ปูนมันไหลดีนะครับให้น้ำมันไม่ค้างนะครับ ตอนนี้ก็เทได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเท เทคานได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ ฝากติดตามผลงาน คนสร้างบ้านด้วยนะครับ วันนี้เทคานพรุ่งนี้แกะแบบแล้วก็จะตีตุ๊กตานะครับตีตุ๊กตารับแผ่นพื้น แผ่นพื้นเข้าพรุ่งนี้แต่ว่าวางน่าจะวางพรุ่งนี้เอ้ยไม่ได้เดี๋ยววางวันมะรืนครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะยังไม่ได้วางนะครับ ก็ตีตุ๊กตารับก่อน แล้วก็จะวางปลวกก่อนนะครับวางข้อปลวกเสร็จแล้วเราก็จะมา ทำการวางแผ่นพื้นนะครับวางแผ่นพื้นเสร็จก็ตีแบบรับ ตีแบบรับแผ่นพื้นแล้วก็วางใบเมดนะฮะวางเมดเสร็จก็จะเทพื้นเลยครับ อืม บาดเสียวนะครับหลบ หลบเคนกันนะครับ ลูกน้องไม่กลัวนะผมกลัวนะครับ เสียว ปูนนี่ผมก็ใช้สเต็งสองสี่ศูนย์ตลอดโครงการนะครับ ใช้ปูนสเต็งสองสี่ศูนย์ ตลอดโครงการ ยกเป็นเสาครับเสานี้จะผสมมือนะครับผสมเอง ผสมเองน่าจะอยู่ที่สเต็งสามร้อยกว่าๆครับ สามร้อยแปดสิบนะครับถ้าปกติจะใช้อยู่ราวๆนี้ แต่หลังนี้อาจจะใช้เคนเทเสาก็ได้ครับ แล้วแต่จังหวะและโอกาสสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมนี่ คุณชนกับยันนะฮะเหล่านุกุลนะฮะ แฟนคลับตัวยงนะครับวันนี้ นี่ครับทีมงาน คนสร้างบ้านอุดรธานีของผมเองครับ หลังนี้หกร้อยตารางเมตรครับกว่าๆนะครับ ก็ ใหญ่มากครับใหญ่มากเป็นหลังใหญ่ที่สุด ที่ผมเคยทำมานะครับหลังนี้เลยครับเป็นหลังใหญ่ที่สุดเลย ใครที่ยังไม่ติดตามเพจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าสิ้นปีอ่ะผมจะแจกพวกปั๊มน้ำแทงน้ำอะไรพวกนี้ของรางวัล ให้กับแฟนเพจนะครับที่เป็นแฟนตัวยงนะครับใครที่มากดไลค์คอมเมนต์นะครับก็จะได้เป็นแฟนตัวยงพอเป็นแฟนตัวยงผมก็จะมีรางวัลของขวัญพิเศษให้นะครับ เนี่ยครับเราจะเสียบเหล็ก ตลอดนะครับห้าสิบเซน เหล็กตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้รับแผ่นพื้นนะครับเอาไว้ ล็อกแผ่นพื้นไม่ให้แผ่นพื้นกระเด้งขึ้นเวลาเราเทปูนนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ โอ้ ว่าเสียมารยาทจังเลยตอนนี้ ใจเย็นนะครับคนโทรมานะช่างสันนะรอก่อนนะ แป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะหลังบ้านก็จะเป็น วิวทุ่งนาสวยๆอย่างนี้เลยครับผมก็ สุดยอดนะครับนี่หลังบ้าน คือเต็มพื้นที่ครับดูข้างนี้ก็ติด ข้างนี้ก็ติดครับผมเต็มพื้นที่เลย ถ้าที่ใหญ่กว่านี้แกก็จะเอาใหญ่กว่านี้นะครับคุณนก บอสนกของเรา อันนี้ผม ยัดให้เต็มที่แล้วครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะ นี่ครับเห็นไหมตรงนี้ก็ ติดกันเลยครับกับบ้านหลังนี้ ตอนนี้ก็ห่างรั้วนิดเดียวนะครับหลังบ้านมุมนี้จะห่างรั้วประมาณเมตรกว่าแล้วก็จะห่างออกไปเรื่อยๆเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นที่แบบป้านออกข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมทำตั้งบ้านคือให้ขนานกับตัวนี้เลยนะครับจะได้ไม่หลอกตานะครับเวลาเรา บ้านเสร็จขึ้นมา ก็สุดยอดนะครับตัวนี้ ชั้นหนึ่งจะสูงจาก พื้นดินอยู่ แปดสิบเซนนะครับ หลังคาบ้านหลังนี้นี่จะอยู่ที่อยู่ประมาณสิบ สิบเมตร ชั้นแรกแปดสิบบวกอีกสามเมตรยี่เป็น สี่เมตร บวกอีกอ่า ห้าสิบ สี่เมตรห้าสิบบวกอีกสามเมตรยี่ เป็นเจ็ดเมตรเจ็ดสิบโอ้โหแล้วหลังคาอีก สองเมตรกว่าสรุปแล้วประมาณสิบเมตรนิดๆนะครับประมาณสิบเมตรนิดๆเกือบสิบเอ็ดเมตรนะครับความสูงจากพื้นดินถึง ชายคาบ้านนะครับถึง จั่วบ้านหลังคาบ้านนะครับ ก็ยังไงก็อยากขอฝาก ให้ติดตามนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ผมก็จะพัฒนางานไปเรื่อยๆนะครับผมยังไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ ผมบอกว่าตรงนี้เลยผมยังไม่ได้เก่งที่สุด ยังไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมทำเต็มที่ที่สุดครับเท่าที่งบลูกค้าจัดมาให้ผม ใส่ให้เกินงบทุกหลังครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า ผมทำให้เกินราคาเกินงบทุกหลังครับ ถ้าใส่ราคามาเต็มนี่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างเต็มระบบหมดครับไม่มีกั๊กผมอ่ะผมเป็นคนอย่างนี้ครับ ทำงานด้วย จิตใจครับไม่ได้ทำงาน เพื่อที่จะแบบเอาเปรียบใครผมทำงานด้วยจิตใจ ให้ได้ผมก็ให้ครับ ให้ไม่ได้ผมก็ขอนะครับ มันก็เดินทางเส้นนี้มาแล้วผมก็ จะทำให้มันดีที่สุดนะครับในการสร้างบ้านอันนี้ก็มา พบปะกันหน่อยนะครับผมไม่ได้เข้ามาไลฟ์สด สักทีนะครับนานแล้ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีๆนะครับสำหรับบ้านบอสนกผมก็ เป็นจุดเริ่มต้นก้าวใหญ่ของผมนะผมก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับผมรับงานไม่ได้แพงนะแต่ว่าผมไม่ขาดทุนแน่นอนครับ ก็อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมอยากให้งานมันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เลย เต็มที่ครับกับงาน ลูกน้องก็ลุยกันเต็มพิกัดนี่ทำงานมาแค่ประมาณ เจ็ดวันนะครับเนี่ยเจ็ดวัน จะเทคานเสร็จแล้วนะครับคือโครงสร้างหลังเนี้ยหกร้อยตารางเมตร ถ้าผมทำเสร็จภายในสิบห้าวันนี้ผมก็ บอกเลยว่าผมก็ไม่ธรรมดานะครับ ในการทำงานลูกน้องก็พานเก่งมากครับ ชื่นชมลูกน้องทุกคนทุกทีมนะครับทุกคนเก่งมาก ผมโชคดีที่ผมมีลูกน้องที่ตั้งใจทำงานให้ผมนะ ก็มองเห็นความตั้งใจของผมเขาก็ทำงาน ตั้งใจให้ผมทุกคนนะครับลูกน้อง ผมบริหารงานด้วยความเมตตานะครับ บริหารงานด้วยความตั้งใจ ลูกน้องก็เลยตั้งใจให้ผมนะครับในการทำงาน สั่งอะไรก็เป็นอันนั้นครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทุกคนทำงาน ด้วยใจที่ ไม่เอาเปรียบกันนะครับลูกน้องผมก็ไม่เอาเปรียบผมผมก็ไม่เปรียบลูกน้อง นี่ฮะโอ้โห เคนจะสูงไปไหนเนี่ย มันไกลนะครับยื่นไกลก็ต้องทำสูงหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณ สบายน้อยหายใหญ่นะครับ <laughs> มองไม่เห็นว่าผู้หญิงหรือผู้ชายครับก็เลย ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงก็ นี่แหละครับ บอสโนแกก็สร้างบ้านในฝันหลังนี้นะครับ ผมก็โชคดีที่ได้มาทำบ้านให้เพื่อนนะครับ เป็นบ้านหลังแรกของผมเลยที่ว่าใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นก้าวสำคัญผมเลยนะครับ ถามว่าผมตั้งใจทุกหลังไหมผมตั้งใจทุกหลังนะครับไม่ว่าจะหลังละเจ็ดแปดแสนหลังละเก้าแสนหลังละล้านสามล้านสี่ล้าน หรือเท่าไหร่เนี่ยผมก็ตั้งใจทำเหมือนกันหมดทุกหลังนะครับ แต่หลังนี้อาจจะออกสื่อ เยอะหน่อยนะครับ ว่าผมจะได้ให้คนมองเห็นเยอะๆหน่อย ส่วนหลังอื่นๆที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนี่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาป้ายไปติดให้แบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ลุยอย่างเดียวครับตอนนี้ก็วันเกิดลูก วันนี้วันเกิดลูกผมก็จะพาไป เลี้ยงสังสรรค์กันหน่อยนะครับกับลูกสักหน่อย ทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อครอบเพื่อครัวนะครับเพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อคนรอบตัวลูกน้อง นะฮะผมก็ สู้เต็มที่ครับในการทำงานเนาะยังไงก็ฝากขอเป็นกำลังใจให้กับ ช่างเฟิร์สคนนี้ด้วยนะครับหรือว่าเฮียเฟิร์สนะครับเฟิร์สคนเดิมครับผมจะเป็นคนยังไงผมก็เป็นแบบนี้ตลอดไปผมจะมั่งมีแค่ไหนหรือว่าย่ำแย่แค่ไหนผมก็จะเป็นคนแบบนี้ตลอดไปเหมือนที่เห็นอยู่นะครับ ฝาก ทักทายฝากติดตามด้วยครับ ท่านพ่อกันกะทักทายได้เสมอนะครับเด้อทักทายได้ตลอด ก็ต้องเกรงใจนะครับ สำลูกสำหลานสำไทยพี่น้องกัน ยังไงกะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ กันพ่อกันเห็นกันอย่าทักได้นะครับเดี๋ยวโอ้สร้างเฟือตัวนี้ว่าสั่นอย่าได้ครับเนี่ยเฟือตัวนี้ครับ คุยกันได้ทักกันได้ครับถามกันได้เสมอครับว่าอยากเฮ็ดหยังอยาก ปรึกษาซื้อกับปรึกษาได้เด้อบ่ต้องเกรงใจครับ <coughs> หรือว่าสิติดต่อผม โอ้ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม หลายเจ็บคอ <coughs> ฝุ่น พี เอ็ม เยอะนะครับช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยระมัดระวังด้วยแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะครับ <laughs> ทาครีมกันแดดครีมกันแดดต้องเข้าแล้วครับตอนนี้ ใคร บริษัทไหนหรือว่าคนไหนมีครีมกันแดดดีๆแนะนำได้นะครับผมรีวิวให้นะผมออกแดดอย่างนี้แหละทุกวัน ผมแค่ยังไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ออกไลฟ์สดหรือว่าออกคลิปมากนะผมจะให้กอล์ฟเป็นคนออก ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ พูดไม่ค่อยเก่งก็เลยอยากให้กอล์ฟทำแทนนะครับเรื่องพวกนี้ <laughs> สุดยอดครับขอบคุณครับพี่ขวัญครับ ใครโดนโกงใคร ไม่โดนโกงก็ต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่างที่เขา หาโกงเงินเนี่ยมีห้าสิบกับห้าสิบเลยครับระหว่างช่างโกงกับช่างจริงๆนะครับช่างดีก็เยอะนะครับช่างอุดรดีๆก็เยอะ ช่างที่ขอนแก่นอย่างเงี้ย ผมก็เห็นช่างดีๆบริษัทดีๆใหญ่ๆเขาก็เยอะนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูหลายๆเจ้านะครับเวลาใครจะสร้างบ้านทำอะไรก็ต้อง พิจารณาหลายๆปัจจัยดูหลายๆเหตุผลนะครับในการสร้างบ้าน บ้านนี่มี สร้างหลังเดียวนี่อยู่กับเรานี่หลายสิบปีนะครับหลายสิบปีเลย เราจะคิดปุ๊บสร้างปั๊บนี่มันอาจจะอันตรายนะคิดนานๆหน่อย ตกผลึกกับมันกันเอ้ยชอบแล้วชอบจริงๆแล้วแล้วก็ดูอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยแบบนี้ชอบไหมนะแล้วก็ตัดสินใจเลยครับว่าชอบหลังไหนแล้วก็จัดเลยครับ อ่า พยายามดูในงบตัวเองครับว่า เอ้ยเราอาจจะต้องซื้อแอร์นะซื้อทีวีนะอย่างเงี้ยครับต้องไล่ดูพวกนี้ด้วยเด้อเวลาสร้างบ้านซื้อแอร์ซื้อทีวีซื้อที่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะโอ้สวยเนาะบ้านหลังนี้ ป้ายหลังนี้ป้ายหลังนี้สิบสองเมตรเลย ออกแบบป้ายมาสิบสองเมตรเลยอลังการ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้อยู่บ้านบอสนกนี่แหละครับ ก็ใครสนใจที่จะโทรหาผมหรือว่าแอดไลน์ผมก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด ติดต่อที่ผมโดยตรงเลยนะครับอันนี้ ตัวจริงเสียงจริงนะครับไม่ใช่เฟซอวตารไม่ใช่เฟซปลอมแต่ก็ระวังด้วยนะครับคน ที่ปลอม Facebook ผมปลอม ไอ จี ผมปลอมอ่า YouTube TikTok อ่ะ มีหลายอันนะครับก็ระวังด้วยนะครับ ของผมจะเป็นชุติเดชกิจดลประโชติ เท่านั้นนะครับแล้วก็ คนสร้างบ้านอุดรธานีเท่านั้นนะครับสำหรับ ผู้ที่จะติดตามผมนะครับผมยังไงก็ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีและโชคดีทุกคนนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ไปชุด นี่ โอเคครับผม